แม่
มารับเมฆแล้ว
แม่แต่เพิ่งกลับมาเมื่อกี้
อ้าวเหรอ เล่นกันปะ
<laughs> รังแกมด
อ้าวเหรอ
มันมีรถ มันมีมดอยู่ตรงรูนั้นน่ะ
เหรอ
มันมีรูใหญ่ด้วยไม่ก็เลย
ไป
เปิดเพลงดังๆใส่รถ
เอ้า แล้วมดตกใจปะ
แต่แกเปิดหัวฝาขวดน้ำเปียก
เหรอ
เปียกอยู่เกลือเนี่ย
นิดเดียวเอง อ่ะไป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 
ร้อนจะตาย
วิ ครับ
จะเอา ต้นไม้นี้นะ
ฮะ
จะเอาต้นไม้นี้ไปปลูกบ้าน
ต้นต้อยติ่งอะ
เนี่ย
เมฆฝนลงอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยน่ะมันปลูกได้ไหมแม่ มีมัน
บ้านยายเปาก็มี
มันปลูกได้ไหม
เอาไปฝนลงฝนลงแล้วขึ้นรถดีกว่า
ที่บ้านเราอะจะไปปลูกอะ
ได้ได้ได้
ยังเอา
ต้องเอาเม็ดแก่ๆ
ยังไงอะไหนไม่เก็บ
ไม่มีเม็ดมันยังไม่แก่ดูต้นนี้สิ ไม่มีเลยเม็ดแก่ไม่มีเลย
งั้นงั้นแม่จะดึงให้หมดแล้วนะ
ไม่ได้ปูไม่ต้องใช้เม็ด มันอันนี้เนี่ยต้องใช้เม็ดแก่ๆ
อืม
นี่มารับเมฆเรียนพิเศษวันเสาร์